สวัสดีครับผมนายธนศักดิ์ สรรพวุธ ผู้เข้าร่วมโครงการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโคกไชยวานน้อยหมู่ที่ 9 ตำบลทุ่งแกอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร ขนาดพื้นที่ทำการ3ไร่ ใช้แบบมาตรฐาน2 ต่อ 3ในรูปแบบดินเหนียว เริ่มต้นนะครับกับทั้งโคกหนองนานะครับได้มีการปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยปลูกพืชที่เป็นอายุสั้นนะครับ กล้วยมะละกอมะพร้าวนะครับกล้วยนี่เขาปลูกไว้เพื่อปรับปรุงดินนะครับ เสริมสร้างโครงสร้างดินนะครับและ ให้ฟื้นฟูดินที่มันเป็นดินที่ยังมีความเปรี้ยวอยู่ที่ ขุดบ่อขึ้นมาใหม่ๆปรับสภาพโครงสร้าง ครับของดินนะครับ ครับผม อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นมั่นหาหน้าที่นะครับอันนี้ก็คือ ต่อยอดมาจากโครงการป่าหาระดับนะครับ สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะคือเป็นพืชหัวนะครับตัวนี้ก็คือเป็นอาหารแหล่งอาหารของ กิจกรรมของโคกหนองนาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือผลผลิตจากโคกหนองนานะครับอยู่ในน้ำมีป่านะครับอยู่เทิงโคกก็มีผักนะครับนี่ก็คือแค่นะครับ ดอกแค่เนี่ยก็คือเวลามีดอกเขาก็แกงส้มนะครับหรือว่าเป็นหนึ่งไส้ป่ายอดกับหนึ่งไส้ป่าได้นะครับ โดยที่เขาบ่ต้องไป ซื้อจากตลาดเลยครับเพราะได้ป่ามาแล้วเขาจะแกงส้มก็เอาแกงดอกแค่ก็ได้หรือว่าอยากหนึ่งก็หนึ่งไส้ดอกแค่ยอดแค่ครับก็ตัวนี้นะเป็น อันนี้ก็จากป่า5ระดับเหมือนกันนะครับก็คือตรงนี้นะเป็นในต้นยางนานะครับอันนี้ก็ปลูกไว้ อายุก็จะประมาณ เกือบ1 ปีครับเกือบ1 ปีแล้วก็เป็นป่า5ระดับนะครับ ก่อนที่ จะมีโคกหนองนาตัวจริงนะครับก็ผมได้ดำเนินกิจการเกี่ยวกันกับโคกหนองนาฉบับย่อนะครับเพื่อที่จะ ทดสอบว่ามันจะได้ผลจริงบ่นะครับในกรณีที่เฮาจะอยู่อาศัยแล้วเฮ็ดให้ ฐานอาหารนี่มันมั่นคงขึ้นนะครับแล้วก็ ว่ามันสิสมบูรณ์ได้ส่ำใดเพื่อที่จะล่อ ไอ้ปรับปรุงตัวจริงนะครับของโครงการผมก็เลยดำเนินการคือขุดรอบบ้านนะครับขุดคลองรอบบ้านไปเกี่ยวเป็นคลองใส่ไก่นะครับรอบไปด้านหลัง นะครับแล้วก็มีบ่อใหญ่ทั้งซึ่งอีกด้านขวามือนี่เป็นบ่อใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นน้ำไหลตกพาดลงมาทางนี้นะครับซึ่งสร้าง เป็นแหล่งอาหารได้จริงนะครับสร้างอาหารให้เฮาได้จริงๆนะครับรอบข้างบ่อมีผลหมากรากไม้นะครับอยู่ในบ่อมีปลา นะครับ ประสบความสำเร็จครับก็เลยได้ไปต่อยอดโคกหนองนาฉบับจริงครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของศูนย์เรียนรู้ที่ต่อเนื่องจากโคกหนองนาครับก็เป็นการสอนเพาะเห็ดแปรรูปแล้วก็สอนให้ทุกคนนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้ของ ศูนย์เรียนรู้ของเฮานะครับก็ตอนนี้ก็ศูนย์เรียนรู้ของเฮาก็มีคนที่เข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูงานนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับก็หลายเกือบๆน่าจะเกือบหมื่นคนแหละครับในตอนนี้แล้วก็มีผู้ที่ยังประกอบ ธุรกิจด้านนี้อยู่ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ คนที่ต่อยอดไปไกลก็นี่หรือว่าอยู่ประมาณเท่าเทียมกันหรือก็เป็นเครือข่ายกัน อยู่นี่ก็มีจำนวน เยอะพอสมควรกิจกรรมนะครับของศูนย์นะครับของไอ้โคกหนองนาเนี่ยก็มีกิจกรรมเพาะเลี้ยงไส้เดือนนะครับสายพันธุ์ AF นะครับมาจากแอฟริกานะครับสายพันธุ์นี้จะบ่เมือก จะบ่มีเมือกนะครับสายพันธุ์นี่ แล้ว ค่า อาหารนะครับที่วัดได้ตรวจได้นี่ก็คือ 3.2 นะครับซึ่งมีปริมาณสารอาหารเยอะกว่ามูลค้างคาวนะครับ โครงการนี้ก็คือ พยายามให้กลุ่มนะครับ ผลิตปุ๋ยใส่เองนะครับอยู่ในแปลงนะครับต่อยอดนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีนะครับเป็นขั้นตอนในการเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์ AF เพื่อผลิตปุ๋ยใส่เองของกลุ่มศูนย์เรียนรู้นะครับ อันนี้เป็นขี้ควายนะครับ เป็นมูลของควายที่เฮา พ่อเก็บแล้วปุ๊บเฮาก็สิเอามาแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็ เทน้ำทิ่มแล้วก็มื้ออื่นก็เปลี่ยนน้ำอีกรอบนึงแล้วก็ สิเฮ็ดแบบนี้อยู่3รอบนะครับ ถึงจะได้เป็นมูลสัตว์ที่บ่มีกรดนะครับบ่มีความร้อนบ่มีจุลินทรีย์ทำงานเพื่อจะให้ไส้เดือนเพิ่นกินเป็นอาหารอีกเที่ยนึงถ้าบ่เฮ็ดขั้นตอนนี้ครับไส้เดือนเฮาอาจจะตายก็ได้อาจจะได้ไปขยายพันธุ์ใหม่นะครับ ครับผมขั้นตอนนี้สำคัญครับกิจกรรมนะครับ สร้างปุ๋ยใส่เองอีกทางหนึ่งก็คือหนึ่งก่อนที่จะเป็นไส้เดือนเฮาก็มีกิจกรรมการเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงควายซึ่งเป็นควายพันธุ์ไทยนะครับก็ ผสมขามสายพันธุ์เป็นควายงามนะครับ กำลังพัฒนาสายพันธุ์อยู่ครับ ก็เป็นกิจกรรมของไอ้ศูนย์นะครับของไอ้กลุ่มศูนย์เรียนรู้นะครับก็คือเขาจะเก็บรักษามูลสัตว์ไว้ถ้าเอาไป เลี้ยงไส้เดือนอีกเทื่อนึงนะครับเพื่อผลิตปุ๋ยใส่เองครับผม ขอขอบคุณ กรมการ พัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับที่มีโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ เพื่อ ให้ ครอบครัวอยู่ดีกินดีนะครับ มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะครับ ก็ขอขอบคุณโครงการดีๆนะครับโคกหนองนาโมเดล